เวีย09ก็ สองพี่น้องคู่นั้นเขาก็น่ารักเดียวเป็น
ครับไซเบีย009จากสายลมครับสองพี่น้องคู่ไหนนะครับไซเบีย009จากสายลมครับ
คู่ที่ออกไปแก้เครื่องแล้วก็ คนที่พูดที่ใส่ลมเป็น
ครับไซเบีย009จากสายลมครับก็
พระบรมราโชวาทตอนที่ 4 การให้ความรัก ความเมตตา และมีน้ำใจไมตรี จะทำให้สำเร็จผล ข้าพเจ้ามีความปรารถนาอย่างยิ่ง ที่จะเห็นคนไทยมีความสุขทั่วหน้ากัน ด้วยการให้ความรักความเมตตากัน ให้น้ำใจไมตรีกัน ให้อภัยกัน ให้การสงเคราะห์อนุเคราะห์กัน โดยมุ่งดีมุ่งเจริญต่อกันด้วยความบริสุทธิ์และจริงใจ ทุกคนทุกฝ่ายจะได้สามารถร่วมมือ ร่วมความคิดอ่าน สร้างสรรค์ความสุข ความเจริญมั่นคงให้แก่ตน แก่ประเทศชาติ อันเป็นสิ่งที่แต่ละคนต้องการให้สำเร็จผลได้ ดังที่ตั้งใจปรารถนา
เมีย09ก็วันนั้นถ้าออกไปใส่ ถุงพลาสติก วิธีใส่ถุงพลาสติกก็ ถ้ากลัวว่าตกน้ำ ก็ต้องใส่สองชั้น
เอื้อเฟื้อมุ่งดีต่อกัน สังคมจะร่มเย็นและน่าอยู่ สังคมใดก็ตามถ้ามีความเอื้อเฟื้อเกื้อกูลกันด้วยความมุ่งดี มุ่งเจริญต่อกัน สังคมนั้นย่อมเต็มไปด้วยไมตรีจิต มิตรภาพมีความร่มเย็นเป็นสุขน่าอยู่
ใส่เข้าไป แล้วก็ ผูกด้วยหนังสติ๊กแล้วก็ใส่อีกชั้นหนึ่งกลับหัวกันแล้วก็ผูกหนังสติ๊กอย่างนั้นน้ำไม่เข้าลงทะเลยังได้เป็น